สวัสดีค่ะ ก็มวยนี้ค่ะ ยังไม่อาบน้ำนะคะ เออจอนจอนจอน เนี่ย หยุดเลย โอ้
มาใส่มาพ่อใส่ให้
ไม่ย้อนปะนี่ตัวเนี้ย
โอ้ยเฮียเบิดแล้ว อีกลุมนึง
ไปตักเองดิ
<laughs> มาสิตักให้มา
หลบก่อนหลบก่อนมันร้อน
อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไปตักเองดิ อุ้ย
เร็วเร็วใส่เร็ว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 โอ๊ยโอ๊ย
ใส่ ใส่ตรงนี้
เทหมดเลยอ่ะ เทหมดเลย
หลบหลบหลบทีเนี้ย
จอนฟอน ไม่
หลบ
เด็กกินไม่ได้นะเด็กไปกินไม่ได้
หลบหลบเด็กๆหลบ
เด็กเล็บครบเล็บกูเล็บลง
ตัวเองก็เด็กเหมือนกัน หลบดิ
เด็กกินไม่ได้นะเด็กกินไม่ได้จะไฟระเบิด
ใคร
ระเบิดครับระเบิด ระเบิด
อันนี้คือ
แห้ง
ทางร้าน
อ๋อตอนนี้ระเบิด
ดีๆ
ตอนนี้ระเบิด
ให้น้องมุกตามา
ระเบิดตุ้มเลย
รองเท้าน้องทิ้งถั่วที่ถั่วแดนมากเลยไม่รู้จะเก็บ
จะระเบิดตุ้ม
หลบไปตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะนั่น
มันเป็นแนวกิน
ไม่ใช่กินเอาไป
อันเนี้ย มันไม่ใช่แนวกิน อย่าทำน้อง
นี่
น้องแค่อยากดู
หลบหลบหลบมุกตาหลบออกก่อน
หนูนะหลบหนูนะหลบอ่ะ
หนึ่ง อันหนึ่งบ้าง
งา
อู้
ว
อู้
งา
ว้าวอันหนึ่งบ้าง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
ไม่ได้เลยระเบิด
ไฟเย็น
ไปเย็นมาก
ใช
ไป่ไปโอ้ไฟแรง
ระเบิด เต็มปากเต็มคำนะเจ้าเนาะ สวยไหม หมดเร็วจัง
เอ้า ไม่เป็นระเบิดอ่ะ
มันไม่ระเบิดมันไม่ใช่ระเบิดลูก
ไม่ระเบิดเหรอ
ค่ะมันเป็นไฟเย็น
ใช้ดีเนาะ
มันไม่มีเสียง มันจะมีแค่แสง แล้วนี่หลบน้องสิ มากับอ้วนอัวคนค่านะ สวยไหมมุกตาสวยไหม หนูเล่นแล้วไปอาบน้ำเด้อ ค่ำแล้วอันไม่อย่างก็นอนนี่ไอเสียงก็น้องมุกตาก็ หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว
แล้วเอาระเบิดระเบิดตรงนี้ครับ ไปแล้ว อ้าวไม่ได้ระเบิดอ่ะ แบมือแบมือ
เป็นยังมันกลัวป่ะมุกตา
หมดแล้ว
เอ๊
ตบมือให้ตัวเองด้วย
ทำไม่ได้
อ้าว
หมดแล้วลูก
ไฟร้อนน่ะ
หืม
ไฟร้อนน่ะนะน่ะ
ฮะ
ไฟร้อนน่ะ
ไฟร้อน ไฟร้อนน่ะ ส่วนมากจะออกซ้อนนหนูเนาะ นอนน่ะ ก็ร้อนลูกแต่ตอนนี้มันหายร้อนแล้วมั้งแต่อย่าเพิ่งจับนะ มันเป็นไฟเย็น โอ้ไฟร้อน รับมุกไม่ทันนะคะ พอแล้วเนาะ เปิดองครักษ์พิทักษ์มุกตา
เอามาอีกอ่ะ
ฮะ
เอามาอีก
พอแล้วค่อยไปซื้อมาใหม่
ไม่เย็นอ่ะ
ฮะ
โอ้ยเย็นอ่ะ
ไฟเย็นไฟเย็นไม่ใช่ไฟร้อน ไป เราเข้าบ้านไปอาบน้ำ
ออกไปเลย
อ๋อเก็บออกใช่ไหม
โอ้ยร้อน ไฟเย็นเหรอ
ไฟเย็นเนอะ
มาแล้ว
ไป
ทิ้งได้ใส่ไฟ
อ่ะฟ้าจับ
เกือบหมดแล้ว
จะฟันกัดอะไร
นี่อะไรกัน
แต่พอก็ดื้อๆ อ่ะเราไปอาบน้ำกัน
เสร็จแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวมาอัปเดต ครัวพ่อก่อน นี่ยังไม่เสร็จนะคะ FC เอาก่อนนะวันนี้เหนื่อยแล้วเนาะนะคะ จะเอาสมีก่อนพรุ่งนี้ค่อยต่อนะคะ
ทำไม่เสร็จเลยครับ
จัดเข้าที่เข้าทางน้องมงน้องหมาจะได้ไม่วุ่นวายเนาะ ส่วน โปรดิวเซอร์เขาก็เต้นเงียบเงียบเงียบ ผ้าเช็ดมือลูกเอาไว้เช็ดมือ แก้วแก้ว คุณเจียวของเรานะคะไปอาบน้ำได้แล้วค่ะ
หากระจกก่อน
แล้วก็เอาเก็บไว้ที่เดิมเด้อเวลาหาเช็ดมันจะได้ง่ายๆ
จริงกระจกหันหากระจก อาเฮจิบอาเฮจิบ
อัปปะดะหีปะดะหาปะดะโห
ไม่ใช่ ไปปี
ฮะ เอาพูดใหม่พูดใหม่อัปปะดะหี Oh no เฮ้ย เหมียวเหมียวทำอะไรอ่ะ
เสียอะไรอ่ะ
เอ้ย
ว้าย ชุบใจมือ ชุบใจ
ก็อัปเดตก่อนนะคะ FC เนาะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา มายาวกันต่อเนาะนะคะ นี่นะคะก็ จัดด้วย เก็บขวดเก็บอะไรไปล้างทำความสะอาดนะคะจะได้ไม่มีฝุ่น
แบงมือ
บ๊ายบายจบคลิปแม่ก่อนเร็ว สำหรับคลิปนี้น้องมุกตาขออนุญาตไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายเอาบ๊ายบายก่อนเร็ว เอาช่วยกันทำมาหากินหน่อยบ๊ายบายก่อนเร็ว เอาบ๊ายบายก่อนแม่จะ
เช็ดเช็ดโต
ฮะเช็ดตู้ เอาเมียวเมียวบ๊ายบายแม่กับเมียวเมียวไม่ใช่เมียวกินนมตาบ๊ายบายก่อน
เช็ดเช็ดหนูผม
ไม่ให้กินหรอก ไม่บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะน้องมุกตาพาเพลินขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนค่ะ บ๊ายบายเร็ว
โอเค
ส่งจูบด้วย เหมือนพี่ยิ้มพี่แย้มเห็นไหมพี่บีมอ่ะส่งจูบด้วย บ๊ายบาย
บายบาย ไปดูแล้ว ล่วงไปแล้ว
อืม